ข้อที่ 30 ข้อสุดท้ายแล้ว ของทั้งหมดนี้ โจทย์กำหนดให้ m กับ n เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม โดยที่ x กำลัง2บวก 2x บวก5เป็นตัวประกอบของ x กำลัง4บวก mx กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็บวก n โจทย์ให้หาค่าของ m กำลัง2บวกด้วย n กำลัง2นั่นเอง จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราจะใช้หารยาวก็น่าจะได้เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ลองทำเลย จะลองเสนอให้ทำอีกแบบหนึ่งดูนะ เราบอกว่า x กำลัง4ใช่ไหมบวกกับ mx กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบกับ 3x บวกด้วย n มันมีตัวประกอบตัวหนึ่งเนี่ยเป็น x กำลัง2บวก 2n บวก5ใช่ป่ะเราก็เดาว่าถ้าอย่างนั้นตัวประกอบอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ควรน่าจะอยู่ในรูปของ x กำลัง2ใช่ป่ะแล้วก็บวก ax แล้วก็บวกด้วย b นั่นเอง ที่ข้างหน้าเนี่ยให้เป็น x กำลัง2เพราะว่าตัวหน้าสุดของพหุนามเนี่ยมันเป็นแค่ 1x กำลัง4เราก็เลยให้เป็นแค่ x กำลัง2พอ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยกระจายให้ดูแบบละเอียดแล้วกันนะ คือสำหรับคนที่คล่องเนี่ยก็น่าจะกระจายไม่นาน อันนี้กระจายให้ดูแบบละเอียด ก็กระจายเข้าไปให้ครบ นี่ แน่นอนว่าก็จะได้ทั้งหมด 9 เทอม แต่ว่ามันก็จะสามารถยุบได้ x กำลัง4บวก ax กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก 2x กำลัง3บวก 2ax กำลัง2แล้วก็บวกด้วย 2bx แล้วก็ชุดสุดท้าย 5x กำลัง2บวก 5x กำลัง2บวก 5ax แล้วก็บวกด้วย 5b นั่นเองเราจะเห็นว่าก้อนของ x กำลัง4เนี่ยมีอยู่แค่อันเดียว เรามาดูเทอมของตรงที่เป็น x กำลัง3มี1ตัวมี2ตัวมีแค่2ตัว ก็จะเป็นบวกกับวงเล็บ a บวก2คูณกับ x กำลัง3มาดูเทอมของที่เป็น x กำลัง2บ้างมี1ตัวใช่ไหม2ตัว3ตัวโอเคตาลายก็บวกกับ b บวก 2a บวก5แล้วก็ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับ x กำลัง2แล้วก็เทอมสุดท้ายยังไม่หมดอีก2เทอมเทอมที่เป็น x กำลัง1บ้าง มีตัวนี้ มี 2bx กับมี 5ax ก็จะบวกด้วย 2b บวก 5a แล้วก็ทั้งหมดคูณกับ x และสุดท้ายก็เหลือแค่ part ที่เป็นค่าคงที่ นั่นก็คือ 5b นั่นเอง จากตรงนี้ เราก็จะเทียบกับ ฝั่งซ้ายมือจริงปะ ฝั่งซ้ายมือเป็น x กำลัง4บวก mx กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็บวกด้วย n เราก็จะมาทำการเทียบสัมประสิทธิ์กัน บวก m เทียบกับบวก a บวก2ใช่ปะถัดมา 4 เทียบกับ b บวก 2a บวก5แล้วก็ถัดมาลบ3เทียบกับ 2a 2b บวก 5a แล้วก็ก้อนสุดท้าย เป็น n เทียบกับ 5b นั่นเอง เราก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาแล้วได้เป็น a บวก2มีค่าเท่ากับ m ใช่ปะมีอะไรอีก อันที่2เป็นเดี๋ยวจะเขียนเอาตัวแปรวางไว้ด้านซ้ายนะก็จะเป็น 2a บวก b บวก5มีค่าเท่ากับ4ถัดมาเป็น 5a บวก 2b มีค่าเท่ากับลบ3แล้วก็สุดท้าย 5b มีค่าเท่ากับ n นั่นเอง จัดรูปที่ตัวบรรทัดที่2หน่อยก็จะเป็น 2a บวก b มีค่าเท่ากับลบ1แล้วก็ขยับไปตัวนี้มาข้าง ขวาเป็น 5a บวก 2b มีค่าเท่ากับลบ3แน่นอนว่าเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยคืออยากได้ m กับ n ใช่ไหมแล้วก็มายกกำลัง2บวกกัน เพราะงั้นไอ้2ตัวนี้พักไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราหา a กับ b ได้เนี่ย m กับ n ก็ไม่ยากละ ตั้งชื่อนี้เป็นสมการที่1อีกอันหนึ่งเป็นสมการที่2กำจัด b แล้วกันเอา2คูณเข้าที่สมการที่1เป็น 4a บวก 2b มีค่าเท่ากับลบ2เป็นสมการที่3เรากำจัด b ทิ้งใช่ไหมเอาสมการที่3ตั้งลบด้วยสมการที่2สลับเปล่าเอา2ตั้งลบด้วยสมการที่3 5a ลบด้วย 4a ได้ a เดียว 2b ลบ 2b หาย ลบ3ลบด้วยลบ2กลายเป็นลบ1ได้ a ละมีค่าเป็นลบ1หลังจากนั้นก็ทำการแทน a ในสมการที่1แล้วกัน ก็จะได้เป็น2คูณลบ1บวก b มีค่าเท่ากับลบ1หรือก็คือ b มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง ครบแล้วนะได้ทั้ง a แล้วก็ b ดังนั้น เห็นไหมเราก็จะได้ แทน a เข้าไปในข้างบนเลยนะ อันนี้เราก็จะทำการแทนค่า a กับ b ในสมการ ตั้งชื่อว่าเป็น สมการ x กับสมการ y แล้วกัน อย่างนี้ ก็แทนในสมการ x กับสมการ y ก็จะได้ออกมาเป็น a บวก2เท่ากับ m ใช่ไหมเพราะงั้น a เป็นลบ1ก็เลยได้ว่า m มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง แล้วก็ในทำนองเดียวกัน 5b มีค่าเท่ากับ n แต่ b มีค่าเท่ากับ1เพราะงั้นก็ได้ n มีค่าเท่ากับ5และสุดท้ายโจทย์อยากได้ m กำลัง2บวกด้วย n กำลัง2ก็เลยมีค่าเป็น1ยกกำลัง2บวก5ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ26นั่นเอง ตายละข้อนี้ทำแป๊บเดียวเอง อ่ะถ้าไม่ทดละเอียดก็แป๊บเดียว จริงไหม อันนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกนะเผื่อสำหรับคนอาจจะชอบวิธีนี้จริงๆก็ใช้หารยาวก็ได้เหมือนกัน คำตอบก็เลยตอบเท่ากับ26นั่นเอง จบแล้วข้อสุดท้าย หลังจากต้องหา เวลามาทำ อยู่หลายวัน ในที่สุดก็จบพอดี อ่ะโอเค ใครสงสัยอันไหนก็ เม้นได้ในคลิปนะครับ หรืออาจจะมาลองทำวิธีอื่นดูบ้างถ้ามีเวลาว่าง โอเคแล้วเจอกันคลิป หน้าครับสวัสดีครับ